สวัสดีครับ จากครั้งที่แล้วที่เราโปรแกรม ICOM F310 ไปนะครับ ในวันนี้ผมจะพาเพื่อนสมาชิกเข้าโปรแกรม Adjust กันนะครับ ซึ่งเท่าที่ลองก็ไม่ได้ยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับ ต่อสายให้เรียบร้อย เช็คพอร์ตเช็คอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้ครับสาย
ใจของคนไม่ยอม
โปรแกรมที่เราใช้นะครับ ก็ยังเป็น USB เช่นเคย
ที่ต้องติดใจ
ก็เข้าไปดูพอร์ตดูอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แนะนำว่าให้เป็นพอร์ตที่ 2
เธอมีใจกับใคร
วิทยุเปิดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
คนนั้น แล้วก็ทำให้รักรักนี้
จากนั้นเราใช้โปรแกรมนี้นะครับ เลือก Run และพิมพ์ cmd นะครับ พิมพ์เข้าไปเลย
ใจกระดาษ
ก็จะขึ้นหน้าจอนี้มานะครับ dot dot prompt ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีความรู้ทางด้าน DOS บ้างสักหน่อยนะครับ
เบาๆก็พอ
ก็พิมพ์เข้าไปตามนี้ครับ ไม่รู้ชัดหรอ cd backslash นะครับ เพื่อที่จะกลับไปที่รากของไดรฟ์ C เมื่อเข้ามาอยู่ที่ไดรฟ์ C นะครับ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ของ adjust นะครับ โดยการพิมพ์เข้าไปแบบนี้นะครับ cd adj ก็จะเข้ามาที่โฟลเดอร์ของ adjust จากนั้นให้พิมพ์ adjust adjust ตัวนี้นะครับ พิมพ์อย่างนี้นะครับ ห้ามผิดนะครับ เว้นวรรค slash a
สับสนเวียนวน
ครับตัวเลขหรือข้อความตรงนี้มันมีความหมายนะครับ
เราเป็นรัก
ไอตัว A นี่เขาบอกว่าสำหรับตัวที่คริสตัลแบบปกติ ส่วนหมายเลข2ต่อท้ายนี่หมายถึงว่าเราจะอ่านค่าจากพอร์ตที่2ครับ จากนั้นกด Enter ได้เลยครับ
กับเรา
นะครับ โปรแกรมก็จะทำการอ่านข้อมูล
เหมือนเรากินข้าวขาด
ก็จะขึ้นหน้านี้มา หลังจากนั้นก็พร้อมที่จะทำการตกแต่งแก้ไขค่าที่เราต้องการแล้วนะครับ โดยการเลื่อนลูกศรขึ้นบนลงล่างเนี่ยนะครับ ไปยังตำแหน่งค่าที่เราต้องการแก้ไข สมมติเราจะแก้ไข high นะครับ เลื่อนลูกศรมาที่ high จากนั้นลูกศรซ้ายขวาในการเปลี่ยนค่าตรงนี้จาก 152 ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ กดซ้ายกดขวาก็จะเปลี่ยนค่าได้ จบนะครับสำหรับการ ทำงานตรงนี้ ไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ บอกวิธีการเข้าเฉยๆแต่ว่าไม่แนะนำให้ทำ